โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มีรายการเกมมิกเหมือนเดิมนะฮะก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น แรงนะแล้วก็ เออมาลองมีดใหม่นะว่ามันจะโหดหรือเปล่านะ เล่นเลยวะอ๋อ ก็มีดใหม่ก็ไม่ไม่ใหม่มากแต่ก็นานพอสมควรนะก็คือเทดดี้บอยช็อปเปอร์นะ หรือภาษาเก่าๆก็คือแก๊งเตอร์บอร์ดสอดนี่เองนะในในเซิร์ฟเก่านะ ตอนมันยังไม่อัพ patch เป็นแบบเนี้ยเออ เดี๋ยวปืนเลยวะเมื่อกี้จะพัง ออดาร์ก ปืบ โอเค ตอนนี้ก็ ไอ เอ็กซ์ แล้วนะ เอเชียแม่งยิงหมดเลย ผมมาห้องธรรมดากินแล้วกันนะเออโทษโทษ เพื่อนได้มาเออใช่ไหม ไม่กดแน่ๆห้องนี้ วางเบิร์ดดีกว่าวางเบิร์ดเออ สัตว์กูไม่ได้ อ๋อเจริญ เอ้าทำไมกดไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว เออเสือกได้ อืมคือชีวิต นี่ครับ ซึ่งมีดใหม่สเปคของผมอาจจะขึ้นได้ตรงข้างหน้าจออาจจะขึ้นนะ ถ้าไม่ขึ้นก็อย่างงหรือถ้าขึ้นก็อย่างงเหมือนกัน ไม่รู้ ระยะพอสมควรเลยที่เห็นฟันไม่โดนนะว่าผมกะเองนะเออ แค่ไหนมาแล้วมันยังไงวะ นี่คือดังมากเลยอ่ะชิบหายแล้วเราต้องเล่นดีๆก่อนนะเดี๋ยวเขาด่าเรา นะ ซึ่งในการอ่านผมก็ไม่สามารถเล่นได้หรอกนะรู้อยู่ ยิ่งอ่านกูยิ่งกักไอ้ชุบ โอเคตัวหนึ่งก็เท่แล้ว อุ้ยตายคิด ไอ้นี่มันอะไรวะอ๋อ เอ็ม จี สี่ เป็นปืนที่โคตรเบานะปืนนี้ ถ้าเวลธรรมดาน่าจะยิงยี่สิบสามนะ ก็เวลเจ็ดในเวลธรรมดานะ เห็นในในช็อปมันขายส่วนถ้าเวลเต็มมันเวลเก้าป่ะวะหรือเวล ไม่รู้น่าจะเวลเก้านะ ก็เออมันยิงเท่าไหร่วะ มันยิงยี่สิบสามเองนะ เออมียี่สิบสาม ยิงสไนเดี๋ยว มินิก็สองร้อยห้าสิบแปดเพชรนะใครอยากจะซื้อบ้าง มันก็เหมือนว่าใครสิจะขายมีดง่ายเกินนะ แบบเอามาขายง่ายๆเกินไป แบบความสมดุลเกมมันหายหมดนะ แต่ผมว่ามันก็เริ่มสมดุลเหมือนเดิมเพราะว่าแม่งขายโคตรแพง นั่นแหละ ก็สองร้อยกว่าบาท เอ้ย หุ้ย สองร้อยเพชร แต่มันได้ สิบห้าวันนะ อันนี้ผมซื้อมาสองรอบเลย ห้าร้อยกว่าเพชรนะ ซึ่งมันก็พอคุ้มๆอยู่นะ พอคุ้มแต่กูควายละ ก็คือว่าใครโหดกูโหดละครับ มึงฆ่ากูได้ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองเห็นด่านใหม่ เอ้ย ด่าน เออ ด่านใหม่นั่นแหละ ไปลองเทสมีดในด่านใหม่ดูครับมันจะเป็นไงนะ วันนี้ผมจะมาพูดแบบ ชิวๆช้าๆนะ อย่ารีบ คนดูบอกอย่ารีบ มันไม่เจอว่ะ ไปด่านนี้ก็ได้วะ แม่งกดไม่ได้ละ เออ แม่งงี้เสือกดได้ห้องแบบกากๆอ่ะ ส่งทำไมล่ะ ถ้าคลิปนี้ภาพกากไปไงขออภัยนะผมได้ลด ลดดาวเกรดภาพนิดนึงเพื่อความลื่นไหลนะ ก็บิดเป็นสี่บิตนั่นแหละนะ แต่ก็เจ็ดสองศูนย์พีเหมือนเดิม ก็ไม่รู้จะดาวทำเพี้ยอะไร อ่ะ มาดู แต่ลื่นขึ้นเยอะนะ มีตัวนี้มันยาวเกินหน้าจอแล้วนะ อู้สองคน เหมาะกับการเหล่าซะจริงๆ อ่ะ ในไม่ทัน คือมีดเนี่ย ระยะมันโคตรๆเลยนะ ซึ่งประมาณนี้เลย ถ้าฟันใกล้ก็ประมาณนี้ ถ้าฟันไกลก็น่าจะอีกนิดนึงอ่ะ ผมก็เทสไม่ถูกดิ ประมาณนั้นเลยนะ เออ ประมาณนั้นเลย ส่วนความเร็วในการฟันก็ ถือว่าเร็วโคตรๆเลยนะ น่าจะพอๆกับ เอ้ย เบา มันช้ากว่าไอ้นี่นะ มีดมังกรนะ ดราก้อนสเลเยอร์ อ้าวเฮียฝั่งนี้นะ มึงมาทำไม ชิบหายกูโดนฆ่า กดดันไป เอ้า <laughs> มันค้างครับ ค้างค้าง อ้าว ดราก้อนไปแล้ว ช่วงนี้ก็เล่นกับ พี่จอนเหมือนเดิม ฟาร์มแรงค์นะ แต่เมื่อวานไม่ได้เล่นพี่ เอ้ย เออ ใช่ เมื่อวานไม่ได้เล่นเพราะว่า พี่จอนไปนี่ ไปเลยนะ ไปสอบพิเศษ เออ หาเงิน หาเงิน โคตรเวอร์เชีย หาเงินมาเติมเกมครับ อู้ย จอยใหม่ ฉับดิ ฉับกูฉับวะ ระเบิดยังตกอยู่แต่ไม่เป็นไร อยู่นี่ใช่ไหม กูนั่งทับไว้เลย เออระเบิดเป็นกล่อง ไม่เคยเห็นว่าระเบิดเป็นกล่องเลย มึงเดินมาดิสัตว์ มึงไปฝั่งนู้นเลย นะ What the fuck อ้ออะไรมันจะมีห้าคนทับมาวันนี้รู้สึกคนมันน้อยมากนะ แป๊บเดียวเกมจบละนะทีในแรงนี่ก็มันก็มาเยอะกันเหลือเกิน ห้องธรรมดานี่ตูตาแบบว่าเออเทพแล้วไง ไก่มันก็ดี บักแล้ววะ อ๋อตูตาบอดเอง นึกว่าบักเห็นแม่งขึ้นด่านใหม่สองด่านนี่ว่าเอานั่นนั่นไงนั่นไงไม่ได้ตาบอดครับบักจริงด้วย เปิดไหม โอเคหายบักละ เออ อะไรของแม่งวะไอ้เชี่ยเกมคนตีน โอเคอาจจะ ยังไม่ได้เกิดเลย โอเคครับสำหรับด่านนี้นะฮะก็ คนคนทุกคนน่ะคงจะได้ดูคลิปพี่บัวนะ วิธีการเล่นผมคงไม่ต้องสอนนะ เพราะมันก็ไม่น่ามีอะไรหรอกนะ ก็คือฝ่ายแดงเนี่ยถ้าจะบุกเนี่ยบุก A จะดีกว่านะ เนื่องจากว่า A เนี่ยมันมีระยะทางที่ใกล้กว่า B กูกากอ้าวเฮียไม่ตาย โดนแขนไหมเอาก๊อตมาแล้วเย่ ฟังกูด้วยเย็ดตู้ ซึ่งฝั่งทาง A เนี่ยมัน อะไรวะมันจะวิ่งได้ใกล้กว่านะส่วนทาง B เนี่ย ฝั่งกันจะได้เปรียบกว่านะส่วนทาง A ฝั่ง แดงจะได้เปรียบกว่าแต่น้ำเงินก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เปรียบนะมันขึ้นได้เร็วเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าสร้างแบบมันทำหลอนนี่ไงคนสร้างแบบอะ เนี่ยดูเกิดมาไป B ได้เลยนะฝั่งกัน แน่นอนว่าไป A ได้เลยเหมือนกัน ก็ ทีมแดงมันโดนเปรียบฝั่งแดงนะเออ เฮียกูว่า แฟตแบงเข้าไปโชว์ดีก๊อตตูมเต็มหน้า ชึบชึบชึบกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว โอ้ยเกือบตาย อยู่ในระเบิดระเบิดตกอยู่ ดูจาก minimap ได้นะซึ่งนี่แหละเราก็จะรู้ว่า ซี โฟ เนี่ยมันถูกวางแล้ว นะเห็นไหมโดยที่โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเช็คตรง A เลยนะก็เพราะเรามี minimap นั่นเองสุดยอดไปละ เรดาร์เลยฮะมีโคตรมีประโยชน์เลย ดักกูอยู่อาจจะ กูแม่ง I believe I can เนียน เรียบร้อยโคตรเนียน อ้าวพี่ก๊อตอยู่ฝั่งนู้นนี่แบบทุยฝั่งกูหาเลย มันดาก้อนโทษโทษตาโคตรบอดนี่ใครวะเออดาก้อนไอ้เหี้ยกูเมา ผมชอบมองสับฝั่งไอ้นี่ก๊อตวะ ใครวะ อ๋อ ขอเราก๊อตดิ จะเอาให้แบบ รู้ซึ้ง เล่มรถไม่ยินนี่เลย อู้หูแม่งหลบทันเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเสียงเก็บเสียง ค่อยๆไปสเตลเออดากอนดากอนใช่ไหม ฮิวกิฮิวกิ คนดูผมไม่ได้ฮิวกิอ่ะ ความจริงไม่ใช่ฮิวกินะชื่อฮิวนะแต่เราชอบอ่านฮิวกิไอเฮียมีดแม่งสั้น มีดสั้น แบงกี้มีดสั้นในคนละรายการนะเอาเฮียก๊อตนี่ว่ะ จัดการ ฮิวกิฮิวกิดากอนนั่นเอง ตายครับตายตายไม่รอดถ้าไม่ใช่ปืน บอกเลยนะครับว่าคนนี้เก่งมากนะครับอย่าดูถูก แต่กูไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ที่รู้ว่าเก่งกว่ากูแล้วกัน อาจจะจะจะโทรหาตูทำไมดีนะผมกันตอนนี้ผมกันแอดหมดทุกอย่างนะโอ้โห ไม่งั้นรับรองว่าตูอัดไม่ได้ เนี่ยแม่งโทรหากันรัวๆเนี่ยนี่ขนาดผมกันไม่ให้บอกเฮ้ยแอด แอดด้วยไอดีแล้วนะเนี่ยมึงก็ยังแอดตัวมาได้เนาะ เหลือหนึ่งเว้ย กูตายแน่ ถ้ารอดนี่คือนี่มันโคตรควาย ควาย นี่เหลือหนึ่งยังฆ่าได้เลย เดี๋ยวไหนวะ น่าจะ A ครับเอ้ยระเบิดตกอยู่นี่จะไป A ได้ไง ไหนวะ ตรงนี้มันระเบิดตกแบบจะตุ ฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้นใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะระเบิดหาย หรือผมไม่เข้ากล้อง เดี๋ยวไปบีเลย กูไปเช็คบี เหลือเขาคนเดียวนะ เรียบร้อยครับ วาง A ไอ้เหี้ยกูมาแป๊กเลย มีตัวนี้มันก็ตีเบากว่า Dragon Slayer น่าจะสิบหน่วยนะสิบหน่วยนะ แต่ถ้าโดนเต็มๆแบบฟันแรงเนี่ย มีโอกาสตายหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สูงมากนะ ซึ่งโอกาสที่จะไม่ตายนี่ก็มีโคตรจะน้อย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีแล้วกันนะ จะมาเกณฑ์มีสุดท้ายก็ไม่ได้เกณฑ์หรอกนะ กากไง ผมสร้างห้องเลยกันนะ เออ เดี๋ยวนะ เอากูไม่หัวห้องตกใจ จะไปเปลี่ยนด่านไม่ได้ เออ อาจจะ ตัวชนก๊อต The fuck เออโชคดีก๊อตไม่ต้องเล่นเนาะ ใช้ไม่ได้มันกดก่อนเอง อ่ะระเบิดที่กูแล้วก็อืม ชัดเจน มีคนในคอมเมนต์นะครับว่า มึงดังแล้วอ่ะมึงไม่สำนึกบุญคุณคนกดซับมึงเลยอ่ะเหรอครับ ไม่แบบว่าเหมือนแบบว่า ผมดังแล้วผมจะไม่ขอให้คนดูมากดซับเพิ่มมั้งนะอืมเคยเห็นตัวไม่ขอมั้งอ่ะ พูดทุกคลิปไปดูได้ อีบ้า แม่งหาเรื่องสรรหามาด่ากูเหลือเกิน โอเคฮะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว หลัง ระวังมันเล็งได้นะ ถึงมันเราจะเนียนได้ก็จริงแต่ว่าถ้าคอตตอมเอ้ยทุยก็ต้องเอ็ม เอ็มเอซินี่มันเล็งโดนเนี่ยเราก็สามารถตายได้นะแต่ว่าเพื่อนเราเก็บไปแล้ว โอเคอันนี้ใครวะอ๋อไม่ใช่เพื่อนเรา ผมขอบุกไว้กัน อุ้ยเชี่ยแตกอีกแล้ว หมวกนี่คุณใส่มาโชว์เล่นใช่ไหม เยโต ลาผิดสี่ ไอเด็กวีเก้าแม่งล่อไปแล้ว เอาควาง เยสคนนี้เก่งนะรู้สูตรรู้สูตรแต่มันไม่อยู่เสียใจด้วย มุมเมื่อกี้นี่มุมระเบิดสูตรของทีมแข่งเลยนะ ฝ่ายกันนะแต่นี่มุมฝ่ายบุกขว้างทำไม อ่ะ จัดไปสไนสองตัว เจอวันนี้ผมพอนะ ว่าแต่มันจะนานเลยมั้ยวะ เออ คลิปแม่งยาวเกินอีกก็จบวันนี้กันรีบๆจบดีวะ เอ๊ะ ซูม ซูม เออให้มันได้อย่างนี้เลยเพื่อน เซตนี่ปืนเทพเมื่อวานต้องใช้แทนดาร์กเลยทีเดียว เนี่ยมันถึงขนาดเนี้ยคุณผู้ชม มันถึงขนาดเนี้ย ดาร์กกูยังยิงไม่โดนแล้วต้องเอาฟาร์มาสมาเล่นนะโอ้โห แล้วกูโดนสไน อ้าวก๊อตมาดูเลยไม่ได้ ถ้าผมกล้าไงขอโทษนะ ช่วยไม่ได้มันอาจอะ ใครเคยเห็นผมเล่นแรงกันจะรู้ๆกันอยู่ รู้ๆกันอยู่ว่ากากเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเก่งกว่านี้นิดนึง แต่นี่แม่งศูนย์เลยเชีย มันอยู่ตรงฐานเกิดเรานะ <laughs> นี่คือบักกล้องนะไปใช้กันได้ สอนความเกรียนให้คนดูไอ้เชี่ยจันไร ก็ถ้าเราอยากรู้ว่าศัตรูอยู่ไหนก็กดเนี่ยปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้มันมันบักไปเกิดเรานะโอเค เมื่อกี้บังเอิญมาเกิดเราพอดีไงเราเลยเห็น มันบักได้เพราะเกิดศัตรูนั้นนะแสดงว่าถ้าเรา เอ้ยเป็นฝั่งกันเนี่ยเราก็จะสามารถดูเกิดของฝั่งกันได้นะเออ ก็อย่าลืมไปใช้กันเทคนิคนี้สุดยอดสุดยอด เอ้ยกูสองคนเลยเหรอใจเย็น แหนนึกว่าจะบัก เอาปืนอะไรเล่นดีวะ นี่ไปบีแม่ง ไม่ช่วยหาเขาเลย เอาภาพโง่แล้ว รีวิวมีดอย่างนั้น ตายหนึ่ง เอออย่างนี้เสือกชนะ ดีเว้ย ก็วิ่งไปเหมือนเดิมครับ นะ B B มันสั้นกว่า A นะ A มันจะยาวกว่า ไม่เกี่ยวหรอกมันก็เท่ากันแหละนะ แค่ B มันจะคดเคี้ยวนะอ่าส่วน อ่ะ A มันจะกันยากตรงที่ว่า ไม่กันยากบุกยากเออตรงที่ว่ามัน มันยาวแหละนะตามชื่อ A ลองมานะอ้าวเฮียไม่เห็นกู เนี่ยครับดูมันจะเป็นทางตรงยาวเงี้ยซึ่ง ทีมแข่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมบุก บุก B นะไม่ก็บุก A กลางตรงนี้ <laughs> เฉาะเลย นะครับผม คนแข่งเขาไม่นิยมบุกยาวนะหรือถ้าจะบุกจริงก็ต้องแห่สี่คนรวดนะ ไม่งั้นมึงตายแน่ๆบอกเลย ด่านเฉพาะด่านนี้นะเออก็จบไปกันแล้วสำหรับการรีวิวมีดนะเออ ก็ยังไงก็ตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะก็สัปดาห์นี้ขอตัวไปก่อนนะ ก็ฝากกดไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องเกลมิกด้วยนะอย่าลืมนะครับผมเพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะ ก็สำหรับคลิปเล่นกับนุ่มหนึ่งก็รอไปก่อนนะนุ่มหนึ่งเจ็บหูอยู่นะหูถลอกหาอะไรไม่รู้ นะ ก็เดี๋ยวเขากลับมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมอัดให้ดูอีกทีนะแล้วก็ไลฟ์ด้วย โอเคไปละนะ เจอกันคลิปหน้านะ